สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BKFOREVER วันนี้เราจะมาทำการ unbox กล่องแป้นพิมพ์จากทาง tt esport นะครับ ในรุ่น tt esport KNUCKER Team DK Edition นะครับ เราไปดูรอบๆตัวกล่องกันเลยนะครับ เริ่มจากทางด้านหน้าตัวกล่องเลยนะครับ จะมีรูปตัวแป้นพิมพ์ของทาง tt esport นะครับ นี่ครับ เป็นแป้นพิมพ์ทีม DK Edition นะครับ มีชื่อรุ่น นี่ DK เป็นโทนขาวแดงนะครับ ทางด้านบนก็ KNUCKER tt esport Team DK Edition นะครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ด้านล่าง ก็กล่องก็จะเยินๆหน่อยนะครับ เป็นของที่แบบค้างสต็อกมานานแล้วนะครับ นี่ครับด้านหลัง เป็นนี่นะครับ ทีม DK นะครับ เป็นประวัติของทีมนะครับ นี่ครับเป็นสวิตช์ของตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับ สเปคต่างๆ เราไปดูข้างในตัวกล่องกันเลยนะครับ เปิดออกมานะครับ จะเจอกับสมุดคู่มือ warranty แล้วก็สติกเกอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นสเปคต่างๆของคีย์บอร์ดนะครับ มีไฟสีแดงตรงนี้นะครับ โลโก้มังกร เป็นทีม DK รายละเอียดต่างๆนะครับ นี่ครับเปิดออกมาอีกชั้นหนึ่ง เราจะเจอตัวคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต PS2 นะครับ ไว้ต่อกับคีย์บอร์ด แล้วก็อันนี้ครับ เปิดออกมาเราจะเจอนี่นะครับ เป็น ชี้เอาไว้ให้เราเปลี่ยนนะครับ สำหรับ สายเกมมิ่งก็ น่าจะรู้ดีนะครับ นี่ครับ เราไปดูที่ตัวแป้นพิมพ์กันเลยนะครับ ถูกห่อมาในถุงชั้นหนึ่งนะครับ แกะถุงออกก่อน นี่นะครับแป้นพิมพ์จะมาใน โทนขาวแดง สวยๆนะครับสำหรับ คนที่ชอบสีประมาณนี้ มีทีม DK แป้นพิมพ์เป็นสีแดงแล้วก็ มีภาษาไทยด้วยนะครับ ทีม DK โลโก้มังกร มีไฟ LED นะครับสีแดง ดูข้างหลังกันเลยนะครับ มีตัวปรับระดับได้ สายที่ให้มาก็เป็นสายถักสีขาว มี TT ตรงนี้ด้วย แล้วก็ข้างบนนี้ TT นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเมาส์ ราคาประหยัด แล้วก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวสวิตช์กันเลยนะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้ จะเป็น สวิตช์ประมาณนี้นะครับ กดได้นุ่มมือดีนะครับ เสียงไม่ดังมาก กดสนุกอยู่นะครับ ดีไซน์สวยงาม ตัวนี้ข้อระวังคือ ใช้ไปนานๆอาจจะ มีคราบเหลืองคราบอะไร ติดตาม ตัว บอดี้สีขาวนี้นะครับ ต้องหมั่นดูแล เช็ดถูมันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ BK Forever ครับ เจอกัน